สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ข่าวด่วนนะครับจากแกมเบลี่แมนยูเตรียมปิดดีลไบรอันเอมิโมภายในวันจันทร์นี้โอ้ยจะแม่นให้กูถาครับกูถาแน่เขาก็สีดากูเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยปิดดีลเถอะล่าสุดนะครับไบรอันเอมิโมจะไม่มารายงานตัวกับสโมสรเบรนท์ฟอร์ดแล้วนะฮะออกมาประกาศจากชัดเจนนะครับกูสิไปแมนยูข่าวนี้ก็เลยรอดูนะครับว่าจะปิดดีลกันวันจันทร์นี้นะฮะสะเทือนตลาดนะครับปีศาจแดงจ่อปิดดีลฟ้าแลบคว้าตัวไบรอันเอมิโมเสริมคมโดยเคาะราคาบทสรุปนะครับจะจบใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ วงการลูกหนังเมืองผู้ดีสั่นสะเทือนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับเข้าใกล้ในการคว้าตัวไบรอันเอมิโมปีกจรดทำระยับจากเบรนท์ฟอร์ดเต็มทีหลังการเจรจาคืบหน้าไปมากคาดการณ์ว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยพร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในวันจันทร์นี้ซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับเหล่าสาวกเรดเดวิลทั่วโลกนะฮะ โอ้ยอันเมื่อวานนี่ก็บอกว่าอันปิดดิวมือนี่สงสัยมันเป็นเวลาเมืองนอกพี่น้องมันอาจสิปิดดิวกันขึ้นนี่ครับพี่น้องโอ้ยจะเป็นถาอันเขาก็ด่าคักด่าแน่หรอว่าแต่นี่บ่ปิดจักเทื่อโอ้ยพี่น้องเอ้ยข่าวมาจากเมืองนอก ดิวด่วนเขย่าโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ตามการรายงานสุด exclusive จากเกแฮมเบลลี่นะฮะนักข่าวสายตลาดการนักเตะชื่อดังระบุว่าปีศาจแดงได้เดินเครื่องเต็มกำลังเพื่อปิดจ็อบการซื้อขายครั้งนี้ให้เร็วที่สุดโดยแหล่งข่าววงในเปิดเผยว่าการพูดคุยระหว่างสองสโมสรอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วและเหลือเพียงรายละเอียดปลีกย่อยเท่านั้นก่อนที่จะบรรลุข้อตกลงทั้งหมด ทำไมต้องเป็นเอ็มบีโมปีกทีมชาติแคเมอรูนในวัย ยี่สิบห้า ปีกลายเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆที่รูเบนอมริมต้องการดึงตัวมาเสริมทัพด้วยฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาคือส่วนผสมที่ลงตัวทั้งความเร็วเทคนิคเฉพาะตัวยอดเยี่ยมและสัญชาตญาณการจบสกอร์ที่เฉียบคมซึ่งจะเข้ามาเติมเต็มมิติใหม่ให้กับเกมรุกของทีมที่กำลังมองหาความอันตรายจากริมเส้น ก้าวสำคัญสู่ฤดูกาลใหม่หากการย้ายทีมครั้งนี้สำเร็จลุล่วงจะถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ตอบโจทย์และน่าจับตามองอย่างยิ่งของแมนยูและเป็นการสัญญาณเตือนไปยังคู่แข่งว่าพวกเขาพร้อมแล้วสำหรับการไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง แฟนบอลปีศาจแดงต้องเกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดโดยคาดว่าข่าวดีอย่างเป็นทางการจากสโมสรจะถูกประกาศในอีกไม่ช้านี้นะฮะ ก็สรุปให้ฟังสั้นๆอย่างนี้นะฮะเอ็มบีโมจะไม่ไปรายงานตัวเบรนท์ฟอร์ดแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาจะย้ายมาอยู่แมนยูเท่านั้นนะครับตอนนี้แมนยูนะครับก็ยื่นครั้งที่สามนะครับให้กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับตามที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการนะครับน่าจะปิดดีลกันได้ในวันจันทร์นี้นะฮะวันนี้คือวันอาทิตย์ก็พรุ่งนี้แหละนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะจริงหรือไม่แต่ดีลนี้ไม่น่าจะผิดพลาดนะครับท่านผู้ชมน่าจะปิดดีลกันได้นะครับเพราะทุกสำนักรายงานมาอย่างนี้นะฮะส่วนแอดมินที่รายงานไปก่อนหน้านั้นนะครับ เพราะมั่นใจว่าจะปิดดีลกันได้สำเร็จนะครับแล้วก็ถือว่าไบรอัน เอมิโมนะครับ ปฏิเสธทีมได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมาอยู่กับแมนยูนะครับเขาเป็นเด็กผีนะฮะท่านผู้ชมเอาละครับก็ ที่ปิดดีลกันช้าเนื่องจากค่าตัวนะครับยังตกลงกันไม่ได้ในช่วงตอนนั้นนะครับเพราะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาโกงราคาค่าตัวสุดๆเลยนะครับเพราะยังไงจะขายอยู่แล้วก็ขอโกงหน่อยแล้วกันนะครับแมนยูก็ ทำตามแล้วนะครับยอมจ่ายตามที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการนะครับดีลนี้ถือว่า เป็นดีลที่ มีมูลค่าค่อนข้างแพงนะครับมันก็เลยช้านิดนึงนะฮะ ช้าแต่ชัวร์นะครับมาแน่นอนแฟนๆก็เตรียมเฮกันได้เลยนะฮะกูก็เมื่อยแหละพี่น้องกูอยากไปอันซื้อตำแหน่งอื่นแหละครับดีลอื่นก็มีมาตามดากแหละครับพี่น้องเอ้ย สะเทือนตลาดแมนยูเปิดศึกใหญ่ยุโรปล่าหลุยส์ซัวเรสคนใหม่เขาราคา ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ มาแต่ใส่เยกูจะแม่นมันหลายวงการซื้อขายนักเตะสั่นสะเทือนอีกครั้งเมื่อไปแสดงแมนยูนะฮะกระโดดเข้าร่วมวงเล่ล่าลายเซ็นหลุยส์ซัวเรสก่อนหน้าฟอร์มระเบิดของอัลเมเรีย บอแมนหลุยส์ซัวเรสลิเวอร์พูลได้พี่น้องมันซื้อคือกันโดยอัดตัดหน้าคู่ปรับตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลพร้อมท้าชนยักษ์ใหญ่อย่างยูเวนตุสและแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัวคาดว่าจะสูงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ไม่ใช่คนเก่าแต่เป็นหลุยส์ซัวเรสโคลัมเบียนะฮะฟอร์มเดือดไม่ใช่หลุยส์ซัวเรสอุรุกวัยแฟนบอลโปรทราบนะครับหลุยส์ซัวเรสที่กำลังตกเป็นข่าวครึกโครมนี้ไม่ใช่หลุยส์ซัวเรสตำนานดาวยิงอุรุกวัยนะฮะแต่เป็นหลุยส์ฮาเวียร์ซัวเรสซาริสยอดกองหน้าทีมชาติโคลัมเบียในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่ระเบิดฟอร์มสุดยอดสุดร้อนแรงให้กับอัลเมเรียในลีกรองของสเปนจนกลายเป็นเป้าหมายเนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งในตลาดการขายนักเตะณเวลานี้ สถิติสุดโหดนะครับยิงไป สามสิบเอ็ด ลูกกับอีกเก้าแอสซิสต์ ที่ยักษ์ใหญ่ต้องเหลียวหลัง แม้จะไม่สามารถพาอัลเมเรียนะครับเลื่อนชั้นได้สำเร็จแต่ผลงานส่วนตัวของซัวเรสนั้นเหลือเชื่ออย่างยิ่งนะฮะเมื่อฤดูกาลล่าสุดเขาลงสนามไป สี่สิบสาม เกมมีส่วนร่วมโดยตรงกับประตูถึง สี่สิบ ลูกโดยยิงเอง สามสิบเอ็ด แอสซิสต์อีกเก้านะฮะโคตรโหดสร้างสถิติสุดตะลึงและเคยทำแฮตทริกใส่ทีมแกร่งอย่างเซบีย่ามาแล้วในศึกฟุตบอลถ้วยโกปาเดลเร ประสบการณ์ในศึกลาลิกาสเปนกว่า หนึ่งร้อย นัดยิ่งการันตีคุณภาพของดาวยิงรายนี้ เปิดศึกนอกสนามนะครับใครคือตัวจริงเอโบลานะครับสื่อดังของโปรตุเกสรายงานมาว่านอกจากแมนยูและลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมียูเวนตุสแอตเลติโกมาดริดสปอร์ติ้งลิสบอนและแม้แต่กระทั่งซันเดอร์แลนด์ที่จับตาสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามมีเพียงสปอร์ติ้งลิสบอนที่เริ่มทับทามอย่างจริงจังแต่ต้องถอยทัพเพราะสู้ราคาไม่ไหวทำให้สมรภูมินี้ยังคงเปิดกว้างสำหรับทุกทีมที่มีทุนหนา เอาเมื่อเดียวนะครับต้นสังกัดยังคงสงวนท่าทีโดยตั้งค่าสัญญาไว้ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ตามสัญญาที่ผูกมัดกันจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า คำถามสำคัญคือมันก็เลยตกอยู่ที่แฟนบอลปีแสดงว่าการทุ่มเงินกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวหลุยส์ซัวเรสคนใหม่ผู้นี้จะเป็นการเดิมพันที่คุ้มค่าสำหรับแนวรุกของทีมในฤดูกาลหน้าหรือไม่นะฮะโอ้ โอ้ยมึงเอาเธอละคนแน่ได้บ่พี่น้องเอ้ยปิดดีลเอ็มเบโมให้กูก่อนเนี่ยมึงอย่าสิไปหาอันมองผู้อื่นหลายเอาเป็นอันดิวเป็นดิวไปอู้มีแต่ข่าวกูเงินส่วนอัลเมเรียนะครับคือทีมเก่าของเทลิสินแดงดานะครับถ้าหากใครยังคงจำกันได้เคยโลดแล่นในศึกลาลิกาสเปนนะฮะสโมสรที่เคยซื้อตัวธีรศิลป์แดงดาไปอยู่ด้วยนะจ๊ะ ก็นักเตะอดีตนักเตะทีมชาติไทยของเรานั่นเอง ผีตั้งเงื่อนไขสองข้อหากบาซ่าจะยืมแรดฟอร์ดโอ้แฮแล้วมันให้ไปเนี่ยพี่น้องมันจนเก็บกระเป๋าใหญ่อันสำนักไปล่ะ แล้วก็มันก็ประกาศแล้วว่ามันสิบ่มารายงานโตเจียวมันไหวอยู่บ่ เบนแมคคาน่านะครับนักข่าวแห่งยอร์กเชียร์โพสต์เปิดเผยว่าแมนยูนะครับตั้งสองเงื่อนไขหากบาซ่าต้องการยืมตัวแรดฟอร์ด คือเรื่องของค่าเหนื่อยและเงื่อนไขในการซื้อขาด กองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับได้รับอนุญาตไม่ต้องรีบมารายงานตัว เพื่อเตรียมความพร้อมช่วงปรีซีซั่นซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่าสโมสรต้องการปล่อยเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ที่ผ่านมาแรดฟอร์ดแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายไปเล่นให้กับเจ้าบุทุ่มบาร์เซโลนาซึ่งมีความเป็นไปได้มากขึ้นหลังนิโกวิลเลียมเป้าหมายหลักเตรียมต่อสัญญากับแอตเลติกบิลเบาซึ่งล่าสุดก็ต่อสัญญากันไปแล้วถึงสิบปีนะฮะ ตัวโหดโหดเลยสิบปี ขณะที่ลุยส์ดีอาร์ตของลิเวอร์พูลก็อยู่ในข่ายเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามปัญหาก็คือเรื่องของเงินที่บาร์เซโลนาประสบปัญหาตลอดหลายปีที่ผ่านมาและต้องรัดเข็มขัดอย่างหนักเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางด้านแมคเคนนานะครับระบุว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งใจที่จะขายขาดมาคัสแรชฟอร์ด จะยอมรับการปล่อยตัวแบบไปเล่นแบบยืมตัวในถิ่นแคมป์นูโดยเงื่อนไขแรกคือบาร์ซ่าจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวนที่ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แมนยูจะไม่ยุ่งซึ่งหากเป็นไปตามเงื่อนไขแมนยูจะประหยัดเงินได้ถึง สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปี ส่วนเงื่อนไขที่สองก็คือเงื่อนไขในการซื้อขาดเมื่อจบฤดูกาล ที่เป็นออปชั่นบังคับซื้อในทันทีและจะไม่มีตัวเลือกในการยกเลิกเงื่อนไขดังกล่าวเหมือนที่วิลล่าทำและจากการเผชิญสถานการณ์ในเคสของจาเดนจันโชที่สุดท้ายเชลซีก็ไม่ซื้อขาดและเลือกที่จ่ายเงินค่าปรับห้าล้านปอนด์นะฮะโอ้ โอ้ยมาเอาไปเนี่ยกูเริ่มไงไผสิอยากได้เตะเพราะกำกาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปทั่วทีบบ่จริงจังจังยังจักอย่างโอ้บักแรดฟอร์ดเอ้ยกูเคยสื่นส้มมึงตอนนี้บ่แม้แต่มองหูดากกูยังบ่อยากมึง นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของที่หกกรกฎาคม